หกราศีหนึ่งพฤศจิกายนนี้ มีเกณฑ์โชคลาภมโหฬารรวยเกินต้านจะเป็นลัคนาราศีไหนไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อาจารย์เกรทเทวาจะมาเปิดดวงนะครับเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเป็นหลักเลยนะครับก็เน้นในเรื่องของการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่รางวัลเลยนะเพราะอาจารย์จะใช้ ดวงดาวในวันที่ออกรางวัลก็คือหนึ่งพฤศจิกายนครับ ว่าจะมีราศีไหนบ้างในหกราศีนี้นะครับที่จะโชคดีมีโชคมีลาภรวยมโหฬารรวยเกินต้านนะครับนะแล้วก็จะบอกด้วยครับว่าโฟกัสในเรื่องอะไรตัวเลขตัวไหนที่จะมานะครับจะได้ไปโฟกัสถูกจุดก็มีเกณฑ์ร่ำรวยได้อ่าเมื่อพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ อาจารย์จะเริ่มที่ลัคนาราศีพฤษภครับ ชัดเจนมากในช่วงเวลานี้เนื่องจากดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนลาภะทับชาวพฤษภอยู่นะครับและดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวเราก็เล็งลัคนาเล็งกับดาวพฤหัสเล็งกับดาวเจ้าเรือนลาภะยังไม่พอนะดาวพุธดาวการเงินอีกก็เล็งกับเรือนโชคลาภอ่าแล้วก็เล็งกับตัวเราอยู่ร่วมกับตัวเราอยู่ร่วมกับดาวเกตอีกโอ้โหนี่ถ่ายได้เลยนะเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เซนแรงฝันแม่น ออกตรงอะไรอย่างนี้ก็มีโชคมีลาภก็ได้นะครับตรงนี้และที่สำคัญนะครับดาวศุกร์เป็นดาวตัวเรานะครับและดาวพุธเป็นดาวการเงินเนาะมาอยู่ด้วยกันในเรือน ในเรือนธาตุน้ำครับและดาวพุธกับศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุน้ำครับแสดงว่าถ้าเสี่ยงโชคซื้อริมน้ำใกล้น้ำนะมีเกณฑ์จะถูกมากหรือวัดริมน้ำก็ได้เพราะดาวเกตหมายถึงวัดก็ได้นะครับตรงนี้โอ้โหอันนี้ก็ชัดอยู่นะเพราะนั้นโฟกัสในเรื่องของวัดริมน้ำ ฝันแม่นเซนส์แรงไปมูไปขออ่าหรือเลขที่เกี่ยวกับตัวเราออกเลขอายุเลขวันเกิดอ่าแล้วมีสิทธิ์ไปซื้อกับเพศตรงข้ามก็ได้นะครับเพราะดาวไปอยู่ในเรือนปัตตานีไงดาวการเงินเราปัตตานีแปลว่าเพศตรงข้ามก็ได้หรือถ้าให้ดีนะแฟนมีแฟนมีคู่อ่าก็มีส่วนสนับสนุนในส่งเสริมในเรื่องโชคลาภก็ได้ครับอ่าเพราะนั้นอันนี้ก็ให้รู้ไว้เลยนะเพราะนั้นชาวพฤษภมันดูแล้วชัดมากนะได้ทั้งเลขจากตัวเราเกี่ยวกับน้ำให้โชคนะครับ แล้วก็โชคลาภทับตัวหรือดีไม่ดีเนี่ยดาวโชคลาภเดินถอยหลังพระองศาเลขเก่าๆจะออกครับก็ตามได้เลยอ่าเช่นเลขห้าเลขศูนย์ เลขหกเลขสี่เลขเก้าอะไรเงี้ยก็โดดเด่นนะครับเพราะนั้นชาวพฤษภยินดีด้วยนะครับมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านด้วยนะครับอ่ามาถึงตรงนี้อาจารย์เกตเทวามีเรื่องอยากจะฝากสั้นๆครับใครอยากเพิ่มสินค้าเพิ่มยอดขายมาลงโฆษณาในช่องสีเขียวนี้ได้นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือ ปลายปีนี้อาจารย์ออกงานอีเวนต์เรียกลูกค้าให้ฟรีครับอ่าท่านใดที่มี product มีสินค้าจะได้ลูกค้าเพิ่มอาจารย์จะบรรยายเรื่องดวงให้ฟรีเหมือนในภาพนี้ไปออกงานบนเวทีพูดเรื่องดวงนะครับก็จะพูดเรื่องดวงของปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแหละอ่าเห็นไหมท่านก็ปิดการขายได้เพราะคนก็อยากฟังดวงอาจารย์ไม่คิดค่าตัวเลยนะครับเพราะนั้นไปฟรีครับรีบ add ไลน์มาจองคิวได้นะ add ไลน์ at sign เกตเทวาพิมพ์ว่าออกงานอีเวนต์ค่ะอ่าได้เลยนะครับตรงนี้นะฝากไว้ อ่ะ ราศีที่สองครับลัคนาราศีมิถุนสิครับก็ดูสิครับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเลขสามไปลอยสถิตอยู่ในเรือนการเงิน นี่นะโชคลาภอยู่ในเรือนการเงินมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองเพราะอาจารย์เนี่ยดูดวงคนเป็นจริงๆเลยนะที่ดาวเกิดอ่ะที่มีดาวโชคลาภไปลอยในเรือนการเงินจะถูกหวยบ่อยมากและตอนนี้ดาวจรมาดีก็มีสิทธิ์ที่จะถูกและนอกจากนั้นนะครับดาวจันทร์เจ้าเรือนการเงินน่ะในวันที่ออกรางวัลเนี่ยหนึ่งพฤศจิกาไปสถิตอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะก็แปลว่าเสี่ยงโชคอ่ะเลขสองอ่ะเห็นไหมได้อยู่ร่วมกับเลขหนึ่งก็มาจากเรือนสหัสชะก็หมายถึงเพื่อนบอกเลขเพื่อนมีส่วนส่งเสริมกับการมีโชคมีลาภก็ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย โดดเด่นครับชาวมิถุนนะอ่าหรือซื้อกับเด็กซื้อคนอายุน้อยกว่าก็ได้เพราะดาวการเงินไปอยู่ในภพปุตตะเรียกว่าลาภะกระดุมพระกระดุมพระปุตตะไงปุตตะแปลว่าเด็กอ่าหรือลูกบอกเลขแล้วถูกอ่าก็ได้เหมือนกันหรือมีสัตว์เลี้ยงลองให้เขาหยิบให้เคลียร์เลขสิได้เลขอะไรมาไปซื้อมีเกณฑ์ถูกมีเกณฑ์รวยนะครับตรงนี้อ่าก็ยินดีด้วยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยดาวอังคารนำหน้าลัคนาเนี่ย ยังหมายถึงต้องขยันสู้ลุยแล้วจะมีเงินด้วยนะครับถ้ามองในเรื่องการทำมาหากินนะก็ฝากไว้ด้วยชาวมิถุนช่วงนี้สู้ลุยแล้วจะดีแต่ต้องทำให้ถูกทาง สุจริตถูกกฎหมายถูกศีลธรรมจรรยาบรรณนะครับไม่ใช่โอ้โหขยันเหลือเกินขยันทำแบบเทาๆขยันเล่นมันนี่เกมขยันไปเล่นแชร์ลูกโซ่อันนี้ก็ผิดก็เดี๋ยวจะตับโดนจับติดคุกได้นะแต่ถ้าถูกต้องถูกกฎหมายขยันช่วงนี้มีเกณฑ์รวยอยู่เหมือนกันนะแล้วก็มีโชคมีลาภตามที่บอกนะครับตรงนี้ อ่ะต่อมาครับโอ้โหอันนี้ก็ชัดมากครับลัคนาราศีกันครับ ราศีกันมีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวดาวพุธตอนออกรางวัลเนี่ยได้อยู่ในเรือนสหัชชะได้ตำแหน่งณละอุดมเกณฑ์แล้วอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ ดาวศุกร์ดาวการเงินเราเห็นไหมก็ได้ทั้งปทุมเกณฑ์และณละอุดมเกณฑ์อยู่ร่วมกับดาวเกตเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภได้อีกโอ้โหโดดเด่นมาก นะแล้วคำว่าปทุมเกณฑ์คืออะไรปทุมแปลว่าดอกบัวใช่ไหมครับอ่าและพุธศุกร์ก็เป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตีความได้ว่า ซื้อที่มีดอกบัว นะครับแล้วก็มีน้ำด้วยมีดอกบัวด้วยเนี่ยจะถูกรางวัล มีตัวเคสตัวอย่างนะก็คือ ลูกดวงผมบอกลงมาจากธนาคารมีคนขายลอตเตอรี่นั่งอยู่ข้างอ่างบัวเล็กๆอ่ะก็มีทั้งน้ำมีทั้งบัวไงแล้วก็ขายลอตเตอรี่ซื้อตรงนั้นถูกเลยเนี่ยอันนี้เราก็ต้องไปซื้ออะไรแนวๆเนี้ยนะครับสถานที่ก็คือมีน้ำด้วยมีมีมีบัวด้วยโอ้ถ้าได้ตามนี้มีเกณฑ์ถูกนะครับแล้วนอกจากนั้นดาวจันทร์ครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะไปลอยอยู่ในเรือนการเงินเลยในวันที่ออกรางวัลน่ะก็มีสิทธิ์ที่จะถูกไงเห็นไหมอ่าแล้วดาวอังคารอีกอ่ะไปสถิตอยู่ในเรือนลาภะโอ้โหนี่พูดง่ายๆว่ามีดาวกระจุกอยู่ในเรือนดีๆทั้งนั้นเลยเรือนการเงินเรือนโชคลาภ ไม่มาโหฬารได้ยังไงนะถืออังคารมาจากเรือนสัจจะสัจจะแปลว่าอะไร แปลว่า เพื่อนสังคมโซเชียลอ่ะได้เลขมาจากวงโซเชียลแล้วซื้อหรือเพื่อนบอกเลขหรือเพื่อนขายเลขเราไปซื้อกับเพื่อนได้ช่วงเวลานี้มีเกณฑ์จะถูกรางวัล อังคารมาจากเรือนมรณะมรณะลาภะแปลว่าอ่ะเช่นเราเกิดอุบัติเหตุ รถเราไปเฉี่ยวไปชนอ่ะรถเราบุกเอาทะเบียนรถเล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือเราไปเห็นรถปอติ๊กดึงวิ่งผ่านใกล้ๆวันออกรางวัลเอ๊ะดูที่ทะเบียนอะไรซื้อแล้วถูกก็ได้หรือได้มรดกก็ได้ในห่วงช่วงเวลานี้นะครับเห็นไหมชาวราศีกันมีเกณฑ์ได้จากหลากหลายช่องทางนะยินดีด้วยหรือถ้าเลขเด่นๆอ่ะผมก็มองเป็นกลุ่มสองหนึ่ง หกสี่หกเก้าสี่เก้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือสามตัวก็เล่นไปเลยสี่หกเก้าอะไรอย่างเงี้ยฮะมีเกณฑ์มาได้นะครับตรงนี้แหมยินดีด้วยกับชาวกันนะอยู่ราศีอะไรคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ต่อมาก็ต้องเป็นตุลครับ เพราะตุลเนี่ยโอ้โหดูสิดาวศุกร์ดาวประจำตัวเราลอยในเรือนการเงินดาวพุธ นะก็อยู่ในเรือนการเงินดาวเกตอีกโอ้โหดาวกระจุกเพียบแล้วดาวเจ้าเรือนลาภะดาวอาทิตย์ก็ทับตัวโชคลาภหล่นทับรับเป็นล้านก็ได้ เพราะนั้นดวงนี้ต้องโฟกัสเลขอะไรหนึ่งเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเอง เลขอายุเลขบัตรประชาชนเลขเบอร์โทรศัพท์ อะไรแบบนี้หรือเลขจากความฝันหรือเลขจากสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปขอไปมูมาเพราะมีดาวเกตร่วมด้วยดาวเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่านี่กลุ่มแรกกลุ่มที่สองก็คืออย่างนี้ดาว ดาวอังคารเป็นดาวการเงินครับวันที่ออกรางวัลไปสถิตอยู่ในเรือนการงานและดาวการงานคือดาวจันทร์ครับก็มาทับตัวเราร่วมกับดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนโชคลาภก็เลขที่เกี่ยวกับงานเราออกด้วยหรือจะไปเสี่ยงโชคที่ทำงานก็ได้ซื้อแถวแถวออฟฟิศก็ได้ก็มีมุมที่จะถูกหรือเลขออฟฟิศออกนี่ก็ได้ใช่ไหมหรือเลขกลุ่มที่โดดเด่นนะสองหนึ่งหกสี่เก้าอะไรแบบเนี้ยมีสิทธิ์จะมานะครับสำหรับชาวตุลนะแหมก็ยินดีด้วยมากน้อยนะครับหรือถูกไม่ถูกนี่อยู่ที่พื้นดวงเกิดด้วยนะอันนี้เป็นการทายดาวจรถ้าอยากรู้กันจริงๆจังๆเนี่ยจองคิวมาได้ครับแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาเดี๋ยวดูให้นะครับ ต่อมาครับต้องเป็นลัคนาราศีพิจิกสิครับไม่ได้เลยนะเพราะว่าดาว ดาวพุธดาวดาวพุธเลยดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะทับตัวเราอยู่ร่วมกับดาวศุกร์อยู่ร่วมกับดาวเกตเล็งกับดาวพฤหัสและดาวมฤตยูโอ้โหนี่โดดเด่นมาก ดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินไงเงินก็เล็งเล็งตัวไม่พอเล็งดาวเจ้าเรือนลาภะอีกอ่ะก็มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภไง ก็ต้องเลขที่เกี่ยวกับตัวเราเลขเบอร์โทรศัพท์ เป็นต้นหรือได้จากคู่จากแฟนด้วยเพราะเพราะดาวโชคลาภไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวคนรักไงอ่าก็ได้นะครับหรือดาวโชคลาภอยู่ร่วมกับดาวเกตคืออะไร เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคให้ลาภไงเซนแรงฝันแม่นก็ทำคลิปไปแล้วด้วยดาวเกตกลุ่มรักดีอย่างไรเห็นไหมเพราะนั้นพิจิกนี้กลับมาโดดเด่นแล้วนะหายไปพักหนึ่งเพราะนั้นจะกลับมาถูกอีกหรือทำอะไรเป็นเงินเป็นทองพูดจาเจรจาค้าขายดี นะครับ ตามเลยเล่นเลยจัดเลยนะเพราะฉะนั้นมีดวงอยู่นะอ่าเพราะฉะนั้นยินดีด้วยกับชาวพิจิกครับ อ่านะครับแล้วก็มาถึง สุดท้ายท้ายสุดราศีที่หกคือลัคนาราศีมังกรครับกลับมาแล้วครับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะเล็งลัคนามีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภเพราะโชคลาภอยู่ตรงหน้าคว้าได้คว้าเอายังไม่จบอีกนะ ยังจะมีในเรือนลาภะนะมีดาวพุธดาวศุกร์ดาวเกตเนี่ยโอ้ดาวเกตก็ได้จากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวศุกร์ก็ได้จากการงานก็ได้ได้จากลูกได้จากบริวารก็ได้ ดาวพุธก็มาจากทั้งเรือนอริและเรือนสุภะ พุธศุกร์อ่ะอยู่ในเรือน ลาภะเป็นคู่ธาตุน้ำอันนี้ผมก็แนะนำซื้อริมน้ำมีน้ำเป็นส่วนประกอบด้วยเราจะพกน้ำไปด้วยแล้วก็ซื้อมีเกณฑ์ที่จะถูกอะไรเงี้ยหรือถ้าซื้อผ่านออนไลน์ ไอ้จุดที่เราไปเสี่ยงโชคซื้อน่ะเออก็ให้มันใกล้ๆน้ำบ่อน้ำสระน้ำหรือมีขวดน้ำตั้งแล้วซื้อเออเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับตรงนี้ นะแล้วยิ่งดาวพฤหัสเห็นไหมก็มาเล็งดาวศุกร์ดาวพุธดาวเกตเพราะนั้นก็เลยแปลว่าเออมีโชคมีลาภนะแต่บางทีถ้าได้ไม่เยอะก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะดาวโชคลาภดาวอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นนิดครับ นิดก็แปลว่าไม่เยอะไง อ่าแต่ก็อยู่นานนะเดี๋ยวเอามารวมๆกันอ่ะมีสิทธิ์ได้เยอะเพราะว่าอยู่ถึงเดือนมกราเพราะนั้นโชคลาภมาแล้วนะครับตั้งแต่งวดนี้ยาวไปถึงงวดมกราเลยนะแม่ไม่ธรรมดาอ่าหรือจะตามเลขเก่าๆก็ได้นะเพราะดาวโชคลาภเนี่ยมนแล้วก็จะพักองศาพักเลขเก่าๆมักจะออกหรือกลุ่มเลขสามจะเป็นสามหก สามสี่ สามเก้าอะไรอย่างนี้สามห้า สามศูนย์อะไรอย่างนี้ก็มาได้นะครับที่โดดเด่น นะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้เลยนะชาวมังกรก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ใครอยากได้ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็คือภาพดวงเราเองไงมีไว้ดีอย่างไรเดี๋ยวฟังต่อท้ายคลิปมีบอกนะครับและใครอยากดูดวงแม่นๆลึกๆละเอียดละเอียดสไตล์อาจารย์เกตเทวาดูแล้วเป็นแบบไหนฟังตามนี้ได้เลยครับ
และก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับ
ก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับ อาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวง ดาวจรอีกสิบดวง อีกสิบสองทักษานะครับ และอีก แปด ช่องวันเกิดนะครับ มูลละเดชศรีกาลกินีครับ แล้วก็เลิกเกิดอีกครับ มีทลิโทเลิกพัฒโนเลิกเทสาตีเลิกราชาเลิกเนี่ยอีกเก้าเลิกครับ เอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับ หรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้ แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับ อยู่แค่หลักร้อยครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้น อย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับ อาจารย์ full time แล้วนะครับ บางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมา หรือช้าสุดก็ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆสองเคสครับ เคสแรกครับ ดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลย ซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับ อาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับ เพราะอาจารย์ full time ครับ เต็มที่เลย ประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะ อ่า นี่นะครับ เคสแรก ท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอก แฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับ ก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับ อาจารย์ยังจะดูเลขมงคล สีมงคล รหัสลับ รหัสรวยครับ เพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับ อาจารย์อยู่รวมใน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อย แต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับ ที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้น อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับ จะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้ อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับ ก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับ แล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับ ก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวา โอ้โห วันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับ เรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลย อ่า เพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงแล้วไปลงในเพจของท่านได้หมด หรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และนี่ก็คือภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็คือภาพรูปดวงเราเองนะครับ ก็จะเห็นว่ามีหลายสีหลายสันเลยนะครับ นั่นแหละครับ สีสันนี้จะมีบ่งบอกครับ มีเหตุผลเพราะฉะนั้นไปฟังข้อดีกันเลยครับ ว่ามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลรูปดวงเราเองหนึ่งเดียวในโลกเลยนะ มีไว้ดีอย่างไรครับ ข้อแรกครับ เราจะได้รู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงไงเพราะดูดวงแม่นๆไม่ได้ฟังที่ราศีนะครับ ฟังที่ลัคนาเห็นไหมผมจะเขียนเลยลัคนาสถิตราศีเมถุนธาตุลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รู้ รู้ลัคนารู้ธาตุรู้ฤกษ์เกิดสู่ความมั่นคงฟังตรงดวงแม่นยำนะครับสองมีคาถาบูชาดวงชะตาครับเห็นไหมครับมีคาถาเงินล้าน คาถาบูชาดวงชะตาและคาถาเงินล้านยิ่งสวดยิ่งเป็นมงคลเสริมดวงหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้ง่ายขึ้นครับและพื้นหลังครับก็คือสีเรียกว่าสีเร่งดวงครับเป็นพื้นหลังนำไปใช้ในชีวิตจริงเรียกว่ารู้สีพารวยพาสมหวังสมปรารถนานำไปใช้ธุรกิจได้ในชีวิตประจำวันได้เช่นสีเสื้อแก้ว สีของ โลโก้แบรนด์บริษัทอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นสีนี่มีความสำคัญมากในยุคดิจิตอลนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราให้กันครบเลย นะและข้อสี่ครับบันทึกภาพนี้ไว้ในโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นมงคลนะครับถ้าไปทำบุญก็เขียนภาพดวงนี้แล้วก็ขอพรอธิษฐานจะทำให้สำเร็จผลได้เร็วขึ้นเหมือนภาพตัวอย่างไม่ต้องเขียนวงกลมนะครับเขียนแค่เส้นขีดขีด เส้นตั้งเส้นนอนเส้นเฉียงแค่นั้นแล้วก็ใส่ตัวเลขตามที่ผมให้ไปแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดแล้วคำขอพรนี่แหละครับจะประสบความสำเร็จเช่นอะไรกระเบื้อง ผ้าห่มผ้าพระประธานคืออะไรก็ได้ที่เขาให้ปากกามาเขียนน่ะนะครับเวลาไปทำบุญน่ะก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมผมก็มีภาพตัวอย่างเรียกว่าชัดเจนเลยนะครับ อ่าแล้วข้อสุดท้ายครับ นำภาพที่ให้ไปไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นที่บ้านเราก็ได้หรือถ้ารู้จักกับ เจ้าอาวาสอะไรเงี้ยที่วัดอ่าถ้าเขาให้เอาไปไว้ก็ยิ่งดีนะครับดวงจะแข็งเฮงปังดวงจะเปิดใครจะมาขโมยดวงเรานี้ไม่ได้แล้วนะครับมีเทพเทวาคุ้มครองตลอดเวลาโอ้โหดวงเรานี่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นยังไม่จบนะครับยังมีอีกหนึ่งข้อครับคือตำแหน่งที่ว่างตรงนี้ครับจะเป็นเลขมงคลครับนี่ครับเราจะมีเลขมงคลบอกเราจะให้ไปสามหลักก่อนนะครับตรงนี้ สามหลักเนี่ยเอาไปใช้ต่อท้ายชื่อใน ไลน์ ต่อท้ายชื่ออีเมลต่อท้ายชื่อเฟซอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นเลขที่มีพลังพลังก็จะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จความเจริญร่ำรวยได้และอีกอันหนึ่งที่จะให้ก็คือรหัสลับรหัสรวยหกหลักครับ หกหลักก็คือใช้เป็นรหัสหรือ password ได้ทุกแอปทุกโปรแกรมเช่นแอปธนาคารเวลาจะเข้าไปเช็คยอดเงินเวลาจะโอนเงินต้องกดรหัสเห็นไหมหกหลักอีเมลเราหรือโปรแกรมที่เราใช้บ่อยๆเฟซ ไอ จี TikTok รหัสมือถือ หุ้นอ่าทุกอย่างที่มันมีรหัสให้เราใส่เนี่ย เราใส่ไปเลยนะครับแต่ไม่ได้ส่งในภาพนะครับเพราะเดี๋ยวคนจะก๊อปเอาไปได้ส่งให้ในไลน์ไม่อยู่ในภาพดวงของเรานะเพราะนั้นนอกจากได้รู้ลัคนารู้ รู้คาถาบูชาดีๆนะครับได้ตัวเลขดีๆไปแล้วเนี่ย ยังจะได้เลขพารวยรหัสลับรหัสรวยอีกด้วยนะครับนี่ครับตัวอย่างครับ สวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกวันนี้แฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยค่ะเห็นไหมครับมันมีตัวอย่างหรือบางคนไปเปลี่ยนรหัสตู้เซฟครับแล้วก็ปรากฏว่ามีเงินมีทองเก็บในตู้เซฟมากขึ้นก็คือรวยขึ้นไงเห็นไหมรหัสดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับอาจารย์ก็จะให้ไปในนี้ด้วยเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับตรงนี้ อยากได้แล้วใช่ไหมครับ มาเลยครับง่ายมากครับใครยังไม่ได้ add ไลน์ก็ add ไลน์ at sign เกตเทลห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับหรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาเลยว่าสั่งภาพดวงครับบูชามาที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับเสร็จแล้วก็ พอบูชาโอนมาแล้วนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดครับอาจารย์ก็จะผูกดวงให้เลือกสีเลือกตัวเลขที่เหมาะสมกับคุณเพียงเท่านั้นเฉพาะ เฉพาะตนของใครของมันตัวเลขจะไม่เหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ทำส่งให้ในไลน์นะครับก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับตรงนี้